Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash.
วันนี้มาตี ปลาช่อนครับ นะเป็นหมายคลองเก่าๆ ปักกระเฉดเยอะๆครับที่ปักกระเฉดตายนะวันนี้ใช้ คิว เอ แซด วัน มีเล่นสีเทาสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะ ลองดู ว่า จะกัดสีไหน ไปดูครับ ลุด
จริงเหรอ
ชา
เฮ้ยยะ
ไอ้ยะ มันกัดไม่เต็มครับมันกัดไม่เต็ม กัดลอยเลย มันดูดมันดูดแบบระเวง เนี่ยคิวเดสเจ็ดวันไปที่ต่อ หาตัวเวลา นั้นถ้าว่าไม่ตรงกับจังหวะมันขึ้นจิ๊บแต่ยังไม่ใช่กัด
สองที
อืม โอ้โห เล่นปนันเลยวะ คือแบบกัดเลยโดดเลย เวงนั้น ไม่ได้มีโอกาสได้วัดเลย
มันคงผีตัวเล็กว่าเลยกัดถึงโดด
เออไม่มีโอกาสได้วัดเลย โอ้ยเลย
เห็นเต็มกลองเลย
อุ้ยลุกแล้ว นี่ครับ ไซส์สวยเลย กัดกบยางคิวเดสเซตวันตัวสีทอง ย้อนแสงไหม อย่างนี้ว่ะ นี่คิวเดสเซตวันตัวสีทองโอเคครับฝากไปด้วยครับ
โอ้
ไอ้ก็ กด กัดไม่โตกที่มันกินเลยเนี่ยอยู่บนต้นไม้เลย
พี่กำลังจะ ถอยหลังสองงายอยู่เดี๋ยวถ้าช็อต
อืม
ผ่านไปเลย
จอในลอยเท้าสิ
อืม
ทำทำดินแล้วเออ นี่ครับ กบยางคิวเด็ดเซตวันอันนี้ตัวสีน้ำตาลนะลองเปลี่ยนสีดูครับ นะโอเคฝากไว้ด้วยครับกบยางคิวเด็ดเซตวัน หมดเลยเนาะ ลงพักกระเจตึงหมดเลย อย่าไม่ออกลา แต่นี่ดูเฉยๆเลย
งัดเรื่อยๆ
อืม
เรือมาซะนะ
อย่าว่าอันล่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวไม่รู้ออกว่าได
อันนั้นจากชีวิตเลย อันนี้เป็นนี้
ติดอยู่แล้ว
เมื่อก่อนเป็นชาวนามาก่อนครับสามารถทำได้
ไม่วะ โอ้หมุดลึกเนาะ
นะ
อืม อืมลึกเลยแบบนี้นะ
จริงเหรอ
อืมหมุดลึกเกิน บัดจนลึกเลย เนี่ยดูดนี่
อุ้ย
โอ้
โอ้ยโต้ย
รอผมแค่วัดเกินอีกเดียว กลัวว่ามันหมุด ไม่น็อต เอาตัวนั้น เลยว่า
อืม เอฟ ซี บางซัน
สี่ตัวยงเลย
เอฟ ซี ตัวยง
ไม่ปล่อยเลย
อืม
โอ้ นี่กัด ไม่ต้อง ไม่ต้องสูงเลยครับ นี่ครับ กบยางคิวเด็ด เซตวันตัวที่โตนะวันนี้ นี่กัดแล้ววัดชวนเลยครับลอยปลายไม้ โอเคครับฝากไว้ด้วย งามันหมุดครับ
อืม
งามันหมุด นี่ครับ คิวเด็ด เซตวันตัวสีเทา นี่เต็มปากเลยแต่อย่ารูดมาแล้ว โอเคครับฝากไว้ด้วยกบยางคิวเด็ดเซตวัน
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าอะไร
ว่าย
ควาย นะ
อืม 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 ถือว่า นี่ครับ กบจางคิวเด็ดเซตวันตัวสีเทาตัวเดิมเลย นะครับฝากไว้ด้วยกบจางคิวเด็ดเซตวัน
อืมอืม มาแล้วครับ มาแล้วครับ
อืม
อ
อืมื
ม
บอกเลย ขอไม่ผิดหวังคิวเด็ดเซตวันตัวสีเทาทุกคน
มาเลย
ตอนแรกมันกัด เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปเล่นข้างบน นี่ทุกคน ตอนแรกมันมันกัดไม่ตกนะลงเลยในกองนะตอนแรกมันกัดไม่ตกถึงผมย้อนซ้ายไปถึงมันวกลบมากลับอีกกัดอีกที นี่ครับไซส์ประมาณ สี่ขีดได้
อืม
ตัวเดียวกันมา
เดี๋ยวกัน
เดียวกันเนาะ
อืม
มันอันตรายครับมันอันตราย
อืม อืม มาแล้วครับทุกคน
ยายหมดครับ ยายหมด โอเคมันต้องโดน กัด คือ วัดสวนเลยครับเทปนี้ นี่ครับ กับยางคิดเด็ดเสร็จพันสีเทา โอเคฝากไว้ด้วยกับปลาคลอง